ชีวิตของเราแต่ละคน ต่างก็พบเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย มีทั้งสมหวัง มีทั้งผิดหวัง มีสุขและทุกข์สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน ชีวิตของเราแต่ละคน ยิ่งอยู่ยากมากขึ้น เพราะเราต้องเจอกับปัญหานานาประการ นานาชนิด ทั้งสงคราม ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหนี้สิน ทั้งคนพาล หันมองไปทางไหน ก็เหมือนกับว่าปัญหามันดักรอเราอยู่ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน ก็มีแต่อันตราย มีแต่ภัยอยู่รอบด้าน นี่ก็คือสิ่งที่เราทุกคน กำลังประสบพบเจอกันอยู่ในตอนนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมอาตมา ชอบมองโลกในแง่ร้าย ชอบพูดถึงแต่ปัญหา ชอบเอาแต่เรื่องความทุกข์มาพูด ที่อาตมาเอาความทุกข์มาสื่อสะท้อนให้ท่านทั้งหลายได้เห็นเนี่ย ก็เพราะว่าความทุกข์เนี่ย มันคือข้อแรกในอริยสัจ อริยสัจสี่เนี่ย มีความทุกข์เป็นข้อแรก หากว่าเราไม่เห็นทุกข์ มันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะมองเห็นธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดหรือว่าแสดงธรรม ให้ทุกคนได้เข้าใจในธรรม อาตมาจึงต้องเอาความทุกข์เนี่ย มาเป็นจุดเริ่มต้น ในการสื่อสะท้อน นี่ก็คือเหตุผล ที่อาตมามักจะหยิบเอาเรื่องทุกข์มาพูดก่อนเสมอ แต่ถึงแม้ว่า ปัจจุบันนี้ บ้านเมืองเราจะมีสงคราม มีโรคภัยไข้เจ็บ มีเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ผู้คนต่างก็เป็นหนี้ มิจฉาชีพชุกชุม ถึงแม้ว่าเราจะแวดล้อมไปด้วยสิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นทุกข์มากเท่าไหร่ แต่ไอ้สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์หนักจริงๆเนี่ย ก็คือใจของเราเอง ที่หลงไปยึดถือกับเรื่องราวต่างๆรอบตัว ยึดถือว่าไอ้นั่นต้องเป็นของเรา ยึดถือว่าคนนี้จะต้องรักเรา ยึดถือว่าสิ่งที่เราทำ จะต้องได้ผลตามที่คาดหวังไว้ ยึดถือกับความดีที่เราได้ทุ่มเททำลงไป หรือแม้แต่การยึดถือกับเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา แต่ว่าเราไม่ยอมปล่อยให้มันจบ ยังขุดมันขึ้นมาคิด ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหาก ที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นทุกข์หนัก